ไม่ต้องไปออกรายการใครมาออกรายการดร.มัลลิกาโชว์นี่แหละมาออกรายการที่ดร.มัลลิกากูจะสัมภาษณ์มึงเอง อีเจ๊กูจะอีมึกกูจะสัมภาษณ์มึงเองอีมึก ฉันจะสัมภาษณ์เธอเอง จะสัมภาษณ์เรื่องกูจะสัมภาษณ์เรื่องผัวมึง ว่ามึงสงสัยใครอุ้มไปแล้วทำไมมึงไม่สงสัยต่อกูจะถามแค่นี้แหละ อันที่สองมึงมาเป็นนักสิทธิ์ได้อย่างไร เป็นนักสิทธิ์เนี่ยสืบเนื่องจากอะไร คุณเป็นนักสิทธิ์ ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยตามหาผัว ไม่ว่าจะเจอหรือไม่เจอแล้วก็ไม่เจอมึงจึงสามารถ เข้ามามีบทบาทในสังคมแล้วเขาเชิญไปเป็นนักสิทธิ์แล้วมึงก็เป็นนักสิทธิ์และตอนเป็นนักสิทธิ์มึงแดกเงินเดือนใครจากนั้นปุ๊บมึงมีชื่อมีชั้น มีกระแส จึงเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกสภาถูกเชิญไปเป็นสว กี่สมัยก็ตามแต่วันนี้ได้เป็นต่อในนามของกรรมการสิทธิ์ในนามอะไรก็ตามแต่ได้เป็นต่อ คำถามคือรับเงินเดือนจากใคร รับเงินเดือนจากภาษีประชาชนใช่ไหมใช่ และหน้าที่คืออะไร หน้าที่คือทำหน้าที่ผ่านกฎหมายในสภาใช่หรือไม่ใช่ แล้วทุกวันนี้ผ่านกฎหมายอะไรให้ประชาชนหรือยังยัง ทุกวันนี้ผ่านกฎหมายอะไรสวมึงอะ เวลาตามหาสิทธิ์ คุณต้องตามหาหน้าที่ของตัวเองด้วยมึงเรียกร้องแต่สิทธิ์เรียกร้องแต่เสรีภาพแต่เสือกไม่ทำหน้าที่พลเมืองไทยไม่ทำหน้าที่ของตนเองคำถามก็คือว่ามึงเรียกร้องเอาอะไร